สู้ขนาด <laughs> ใหญ่เอ้ย
อ๊าดดอกเห็ดไหมหางขาสั่นเลยง่ายขึ้นมา ก็บ่ได้ถือโอ้ยขาบ่ไหวคือข้าเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยขาสั่นแต่กระดอกงามค่ะ ดอกงาม ไปคอยตัดขาเอาเด้อนาง สาคนมีมือเดียวมือหนึ่งถือกล้อง ขากล้องขากันสั้นก็เกือบกิโลเด้อค่ะเด้อ
ติดไหม
ขันมือหนึ่งเก็บได้พอสามตา
Uh, this is not
ละสั้นแดดแดดอะเด้อ
it's not the same.
อันนี้แมนคือกันบ่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่
เพราะกันเก็บเห็ดเบื่อตายสถานเดียว You not see many yet.
I nearly walk on them.
เออ
ปกันยางกายเห็ดติว่าหัน
อืม
นี่ค่ะ พูนจุ่มหนึ่งเขาความไปทางพุ่นมาเนี่ย จุ่มนี้ขึ้นก้อน กำลังจะอมน้ำแล้ว บ่เคยพ่อน้ำที่ใด อมจนว่าท้องไข่อ่องลองแอ่งแรง ใช่ละเลี้ยวมาว่าหันเห็นอยู่ทางไหน โอ้ยนั่นดี ค่อยๆไปจ้าเดี๋ยวความดันขึ้นอีก <laughs> โอ้ยเที่ยงหนึ่งกล้องกับหมุนติ้วไปเองอัตโนมัติเด้อพี่น้องค่ะ ขากล้องมันอัตโนมัติเด้อค่ะเด้อ กำลังดอกน้อยค่ะดอกน้อยหลายๆพี่น้อง ขาเหลืองๆหมกใส่ผักอีตู กำลังดอกน้อยค่ะ กล้องก็กระแลนหนีแต่เห็ดดิพี่น้องเอ้ย
Yeah.
น้อยหลายมันของก็ขึ้นทางเหนือเพิ่นขึ้นก้อนได้ทางนี้ของก็สิขึ้นเบิ่งทางเหนือจนเก็บสิหมดละ
หมู่เขามาเก็บดอกใหญ่พ่อใหญ่มาเก็บดอกน้อย
เอาคันดอกน้อยๆอ่อนๆมันแซ่บเด้นาง เออ
ว่ามันอันเนี่ยไม่นี่เพิ่นว่า
เออแม่นอยู่
ลองเล็กนะเฮียน่ะ
<laughs>
You know ลองเล็กขามันยาวเด้อเฮีย Yellow leg.
ดอกน้อยๆขายาวๆได้บ่เนี่ย กุดซุ้มหนึ่งพี่น้องค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ คันงัดไม้ขึ้นก็ย้านต่ำเกี้ยว อมน้ำอะไรก็ขาหัก สูงนี่นะมันกระดอกร่อน ปลาไก่กะมุนเอเล่แล้วล่ะค่ะคนไปหลาย เพราะว่าคนฮู้ว่าเห็ดออกดีนะเฮาไปก่อนเขาเจ้าวังมันขึ้นใหม่ๆ สองสามอาทิตย์แรกที่เฮาไปก่อนเขาเจ้าเนาะ ไปเที่ยสุดท้ายพานะ แม่วีไปรู้สึกว่า ปลาหมุนคักค่ะ คน คนยองคักหลาย ดอกน้อยเต็มพี่น้องค่ะ ของก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดกับ ลองตะซะมาอยู่ใกล้กันแต่เห็ดก็ลองตะ ดอกกำลังอ่อน เด้อ กำลังสิว่า อันนี้ผัดเห็ดหลุดมือซ้ำโอ้ยดอกน้อยโพดพี่น้องค่ะเทิงอมน้ำ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อืม ถึกฝน ถึกฝนก็เน่าโล นี่ค่ะ สิได้เหือในไม้ นี่ สงสัยมันขึ้นก้อนนี่ซุ้มเนี่ย ขายาวดีดี บูในไม้แล้วมันจังขายาวโอ้ยคือดึงยากแท้ โอ้ยเหี้ย อมน้ำ คลิปที่ไปเก็บอันก็อาพาที่ไปน่ะอันเอาเห็ดที่เขาเจ้าอยู่ในป่าหมู่อาพามาเอา คลิปนั่นหก สี่ตาสี่ตา ตาใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ คิดเบิ่งว่า <laughs> เก็บตั้งแต่ เก็บตั้งแต่เก้าโมงเช้าเกินว่าบ่ายสาม คลิปสุดท้ายคานค่ะคานเพราะว่าเมียแหงสะอ่อนเห็ด ใจสู้ซื่อๆเด้อแอวนี่พอแหงแล้วค่ะ แอวนี่โพดโพบักโมบักแตงแล้วว่ามันเห็ดดิแอว จนเงยบ่ขึ้นหัง ม่วนน้ำเห็ดซื่อๆเห็ดหลาย เบิ่งดู ได้บ่ แล้วคือเป็นตา ปูโสมเฝ้าซับแท้ อมน้ำคักติ ได้อยู่ค่ะ
โอ้แต่มันได้ขึ้นเนาะ
อันนี้มันทันได้ขึ้นหลายอันของก็ขึ้น ถ้าได้ขึ้นนี่ แต่ละ
แค่เลยอะ
โน้นนี่เอาบ่หมด เท่าหลายอันมันขึ้นก้อนก็อมน้ำ
แม่นอยู่
คันอมน้ำหลายก็ตากบ่ทันเด้อ ตากบ่ทันก็เปียไปเลยเด้อเน่าไปเลย
ถ้าต้มไว้เลย
บ่เป็นหยังคันต้มไว้นั่น
เนาะ
เอาไปฮอดน่ะเด็ดขาเด็ดขาต้มโลด
เคยอบบ่ อบเป็นสิตาก
อบปีกายนี่ก็อบปีนี้ก็อบ
มันดีบ่บัด
มันก็แห้งไปเลยล่ะนาง แต่ถามว่ามันสิแซ่บคือเห็ดสดบ่ก็บ่รู้เด้อมันก็สิบ่คือปานใดดอกมั้ง
แม่นถ้าเลยเวลาไปก็บ่แซ่บเนาะ
เออแต่ว่าขนาดน่ะเฮาอบไว้มันก็สิคือเห็ดขอนเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่มั้งมันจั่งสิบ่แข็งทอเนาะ
จ้ะ
ขาอ่อนๆขาเหลืองๆอ่อนๆ ห้อยกวางมาแห่นกิน อ้อมต้นไม้อยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ โอ้ยขาขาด ขาดวดขาขาด นี่ อันเอียงกะกำลังว่าสิว่าแดดเผา บางแดดแดดบางหัน สองสามอาทิตย์บางหันแดดเผาเลยยุบ ถือฝนก็ ขึ้นต่อ ถือฝนหลายก็อมน้ำพี่น้องค่ะ เป็นอย่างนี้ อะไรมาเฮ็ดจื้อฟื้ออยู่เนี่ย นี่ ได้ปะ อมน้ำคักละ อ้วน เป็นช่อเลยจ้า อืม ฮะ อมน้ำคักไปมองนี่สีคือว่าจังสิโอ้ยอมน้ำคักแล้วพี่น้อง หัวลกหัวหล่น เนี่ย หัวลกหัวหล่น โอ้ย เช้าแล้ว ดอกห้างหางดอกง่ายขายาวค่ะนี่ บ่มีคนมาเห็นจ้ะละ โอ้ยนั่นเห็นบ่ จับได้อันนี้ก็ คอหักคอล่อเลย โอ้โห รุ่นนี้เนาะพี่น้องค่ะ ซุ้มเท่าแล้วก็หลาย
ดอกน้อยหลายข้างน้อย
ดอกน้อยมันหลาย เดี๋ยวเขาย้ายไปป่าพุ่น
เฮ็ดที่หยังแนวนี่กินบ่ได้แม่นเนาะ
เห็ดข่าบ้านเฮาอันเด้กินได้กันผู้มักกิน
เนาะ
Oh, big one.
You see she get more than odd than she find and she walk and talk สแกตเนี่ยเนี่ย you จะ walk away ทำไมเนี่ยเนี่ย you see ไหม
อัลล่ะอืม
You like the big one?
<laughs> Nå vi tager ikke også? Når vi tager de store, så er det de, de, de pæne, og de, nej, de er sådan.
Yeah.
Men når de spiser, de små, de smager godt.
De små smager bedst.
Ja. มองใดมองที่น่ะเฮาย่างออกมาแล้ว
จ้ะมองมองที่พักกันกี่มองเขาเก็บนี่เกินเฮ็ดที่โกดำไหม
นี่โกรธ
<laughs> เลื้อยมาอีกเลื้อยมาอีกมองอันนั้นนะมองมองที่เขาที่เขาหนูเฝ้าอะนะตอนนั้นนะ
โอ๊ย เออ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 
นั่นแหละเลื้อยมันน่ะน้อยนึงมันนี่มันสิเป็นป่าต้นสนหน่อย
เอาก็มองที่เฮาวานเด้มองที่เฮาบอกถึงเว้าโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
รู้ได้เหมือนป่า รู้ได้หมู่นึงไม่นี่เป็นป่าเลย ขาแบบรุ่นมันยังแล้วอยู่เต็มอยู่เพียหมู่เป็นไงไปแบบเป็นหมู่ใหญ่เป็นขีดเลย
แม่น
มันมีเห็นดอกเดียวพี่แม่นเบิดเลยซองเข้าไปใต้ต้นมันน่ะ
ใต้ต้นสนน้อยว่าติส่งสิกันดิพี่น้อง
มันกำลังเก็บดอก
ผู้หนึ่งไปตะป่าหนึ่งผู้หนึ่งมาอีกทางหนึ่งไปคนละทาง ถามข่าวกันบ้านนี้มื้อนี้ทางไปไกลบ่ได้คนสิมาเอาน้องงัวนี่พี่น้องค่ะ งามเลยบัดนี้ ถอดถุงมือแล้วยายตาฮ้อนค่ะเหี่ยออกกำลังย่างผ่าน หาจกเอา
Har du boet i Danmark?
Tolv år nu.
I tolv år.
ข้อยถูกสัมภาษณ์แล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เราจะอยู่นี่จักปีแล้วสี่สิบสองปีแล้วซั่นดอก Kan du godt lide den der?
Ja, jeg kan godt lide dem.
Okay.
Specielt de små.
Ja, så fint så i morgen.
Ja. Specielt de små.
พ่อใหญ่ว่ากูมักดอกน้อยๆโอ้ตายข่อย ดอกน้อยๆว่าซั่นว่า โอ้ยข่อยอยากไปพาเจ้าไปป่านั่นแหละคันว่ามักโอ้ยแม่ลูกข่อย หิวหัวหักเลย
Vi samlede mange i Sverige.
Hvad siger du?
Vi samlede mange af dem her i Sverige.
Ja, og også det den der lang, ikke også?
Ja.
Det er svært, det er pæn. โอ้ย พี่น้อง อืม ห่านน่ะ ขึ้นซากันเด้อละเบิ่งนั่น ตัวนี้กินไม่ได้นะคะ ขึ้นซากันเลย ขายาวๆค่ะ ปีนภูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดมาชาตินี้ ปีนภูจนดากงอ ไปไกลเสียงรถแน่เด้อค่ะ ใกล้ทาง โอ้ตายทิ่มผิดกระตา เดี๋ยวหาใต้แวว จักหลงไปทางใด เอิ้นก็บ่ มีเสียงตอบรับ จากหมายเลขที่ท่านเรียกเลย อืมอมน้ำมาสุ่มสี่สุ่มห้ามาหูจักมองออกมันก็บ่ได้แล้วเนาะโอ้ตาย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 หัวซักหัวเสียบ
อะไรโถกอุ้ยไอ้ก็ตกใจว่าเป่าถึงมือคนหรอว่าติดหนังอยู่ทั้งหัว
ปีนเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปีนเขาละเงอ
ต้มไม่ลงแล้ว
กินข้าวของกันแล้วก็มาปีนต่อ
That's a big one.
เย้ป้าดพี่น้องคือดอกใหญ่แท้ตาข่อยคือดีแต่ข่อยบอกว่าพ่อใหญ่ขึ้นไปเก็บมันนั้นมีแต่ดอกใหญ่ๆว่ะ
ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลมันเผาเลยย่า
คันมันบ่เปื่อยนะบ่เป็นหยังอืม
ไปตากแห้งยังกินดอกเนาะ
เออ เออ
เปลี่ยนสีดิ
ป๊าดค่ะ
ขายาวมากเหมือนขาพ่อใหญ่หนีบเลยลูกไรยัวเล็กไหมลองเล็กอ่ะ
Jesus.
เว้ยว่าเป็นคนเก็บบ่นี่จักใหญ่จักยาวเอาข่อยคือได้ลูกมือดีแท้พี่น้องเป็นงานบ่ได้สอน
Long leg.
ยองเล็ก <laughs> ขายาว ขายาวยาวอืมเพนเอาผู้ใดโทร
คนหาเห็ดแต่ตาดีแท้เนาะ
Your phone?
เย่ <laughs> นี่พี่น้องค่ะดอกเห็ดไหมโอ้ยไฟใหญ่ตรงนี้
Yeah, I put that for you.
ไม่ใช่อะไรนะกินข้าวอิ่มมาเลยจุก